วสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้อยากรู้ไหมดวงของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรเปิดไพ่3ใบเลือก1ใบนะดวงของคุณในวันนี้สำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆคนเลือกไพ่ใบแรกว้าววันนี้ดวงดีมีโชคได้เงินก้อนใหญ่มีโชคลาภนะจะได้เงินก้อนตกลงเจรจาอะไรสำเร็จราบรื่นมีข่าวดีเรื่องการเงินโชคดีเรื่องการเงินเลยคนเลือกไพ่ใบแรกนะคะมาดูสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่2เลยว้าวใบที่2การเจรจาตกลงอะไรวันนี้ราบรื่นได้ข่าวดีเรื่องการงานด้วยนะ แล้วก็การงานหยิบจับทำอะไรวันนี้สำเร็จดีลงานก้อนใหญ่เลยก็สำเร็จเหมือนกันโดดเด่นเรื่องงานนะคะสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่2นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะมาดูใบที่3กันใบนี้นั้นว้าวใบที่3 drink นะคะความอดทนคุณพยายามหรืออดทนสิ่งใดอยู่วันนี้จะสำเร็จอะไรที่คุณรอคอยจะสำเร็จอะไรที่คุณพยายามเหนื่อยมาหลายเดือนหลายวันที่ทำมา 4-5 วันที่ผ่านมาวันนี้จะส่งผลให้คุณเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นความอดทนความพยายามของคุณจะนำมาซึ่งเป้าหมายและความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะใครเลือกไพ่ใบ3พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะสำหรับใครเลือกไพ่ในแต่ละใบไปแล้วนั่นจะเป็นดวงของคุณในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ